มื้อเช้าสำหรับคนที่ติดข้าวต้องกินข้าว แม่ก็จะมีกาแฟนะคะในมื้อเช้า แล้วก็เพิ่มความอิ่มโดยการมีข้าวแล้วก็มีโปรตีนนะไข่ตุ๋นแล้วก็จะเป็นข้าวแต่แม่จะเปลี่ยนจากข้าวขาว เป็นข้าวโอ๊ตหุงได้แบบนี้ เม็ดเขาก็จะเรียงสวยเหมือนเรากินข้าวทั่วไปเลยลูกค้าไม่ได้มีความแตกต่างกันเยอะมากนะคะก็คือตัวนี้ ข้าวโอ๊ตแบบหุงได้ แล้วไม่ใช่เฉพาะเราที่กินนะ เราก็ยังให้แบบคนในบ้านทานด้วยมาลองดูวันนี้ให้ลูกสาวทานจริงๆลูกสาวลองทานหลายรอบแล้วค่ะอ่ะวันนี้ก็จะมาป้อนเขาอีก ชุบ ลูกสาว
เออ
เออเวลาเราต้องนานแล้วแม่ไม่ป้อนสักที อ่ะอ้ำอ้ำ อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ เยี่ยม เรามาเผื่อแผ่ให้คนในบ้านสุขภาพดีไปด้วยกันกับเราด้วยนะคะ เราก็ให้เขาลองทานเขาก็รู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปจากข้าวแบบข้าวขาวของเราเลยเขาก็กินได้ทุกวันนะคะ ใครที่แบบสนใจเล็งๆอยู่นี่เด็กยังกินได้ แสดงว่าเราก็น่าจะกินได้เหมือนกันจริงจะกล้าเลย อืมหนึบหนับอร่อย